เนื้อเค้กมะม่วงของเราลงไปนะคะ นี่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลย อือหือ ดูค่ะ T Ning in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับครอบครัวถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นแบบโควิดนะคะ เอ่อ เราก็ใช้เวลาร่วมกันกับที่บ้านทำอาหารทำกับข้าวทานกัน หรือไม่ก็มาทำเค้กสูตรทีหนิงนะคะ วันนี้ทีหนิงจะพาทุกคนมาทำเค้กมะม่วง เรียกว่าพายมะม่วงดีไหมคะ เพราะว่าทีหนิงเคยพาทุกคนทำ แอปเปิลพายนะคะ เค้กแอปเปิลไปแล้วนะ ถ้าใครที่ติดตามทีหนิงมา อันนี้เป็นเนื้อเค้กสูตรเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาทำเค้กมะม่วงกันนะคะ ไปไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะ ส่วนผสมของเราก็จะเป็นมะม่วงนะคะ หนิงจะใช้มะม่วงสองผลนะ เดี๋ยวก็จะปลอกแล้วก็หั่นนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นไส้นะ เป็นไส้ของของเอ่อเค้กนะคะ ก็จะมีลูกเกดหนิงจะใส่ลูกเกดเข้าไปด้วยนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะหนิงใส่อัลมอนด์บดลงไปด้วยนะคะ ถ้ายังไงไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะหนิงเอาอัลมอนด์ตัวนี้มาบดเองนะคะทุกคน แล้วก็จะมีนะคะผงซิมตัวนี้ก็คือผงอบเชยนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีก็เอาก้านอบเชยเดี๋ยวหนิงให้ดูนี่ก้านอบเชยแบบนี้มาฝนๆก็ได้นะแทนตัวซิมเป็นผงเนี่ยที่เยอรมันเขาเรียกว่าซิมนะคะ มีขายทั่วไปเลยวางอยู่ในชั้นตรงไอ้พวกเอ่อ พวกพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเรียงเรียงกันอยู่นะ อันนี้เป็นส่วนผสมของเนื้อเค้กนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สามร้อย กรัม ใครจะใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ ผงฟูหนึ่งช้อนชา บักพุยเฟอร์นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล sugar น้ำตาล หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็จะมีเนย เนย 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 เนยสดจืดนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ เข้าไปในส่วนผสมของเนื้อเค้กเนาะ เรามาทำในส่วนของไส้กันก่อนค่ะ อากาศข้างนอกสี่องศา แล้วตอนนี้ก็มีลูกเห็บตกค่ะทุกคน โอ้โห มาทำการปอกมะม่วงกันกรอบก่อนนะคะ มะม่วงเนี่ยใช้แบบ กำลังแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่า หำหามเหรอ ที่แบบเหลืองเหลืองนิดๆนะคะ ยังไม่สุกนะ ไม่ได้เอาสุกมากนะคะ แบบว่ายังแข็งๆอยู่ ลูกหำหามเนาะ <laughs> ใช่ไหม ยังเรียกถูกไหม ถ้าผิดขออภัย <laughs> เนี่ยค่ะ แบบที่กำลังกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะ กินแบบกรุบกรุบ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ หั่นเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้น อืม กำลังอร่อยเลยแบบนี้ โอ้ย <laughs> จับเข้าปากเลยดีไหมเนี่ย แบบนี้หนิงชอบมากเลยอะ มันอร่อยเหมือนกับมะม่วง มะม่วงแก้วบ้านเรานะคะ ที่กำลังแบบ กรุบกรุบกรุบ โอ้ยหนิงชอบมากเลย โอ้ย เดี๋ยวไปซื้อมาอีกก่อน กำลังแบบ ได้เลยแบบนี้อร่อยมาก เนี่ยค่ะทุกคน ชิ้นพอประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ต้องชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่เนาะ ตอนนี้ขอเอา อัลมอนด์มาคั่วก่อนนะคะ เพราะว่าแอลมอนด์จะอยู่ข้างในเนื้อเค้กเนาะ กลิ่นหอมแอลมอนด์ โชยมาเลยค่ะทีนี้ แค่นี้ก็เป็นใช้ได้แล้วค่ะ นี่มะม่วงที่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ เราจะมาทำการผสมไส้ไว้ก่อนเนาะ ยังใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะ ชิมมะม่วงของเราก่อนนะคะ ถ้าแบบออกเปรี้ยวอมเปรี้ยวนิดๆ เพิ่มน้ำตาลได้นะ แล้วก็ใส่ผงซิมนะคะ ผงอบเชยเนี่ย ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา หญิงก็กะเอา กะปริมาณเอานะคะ แล้วก็ใส่ลูกเกดลงไป ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ถั่ว อัลมอนด์ของเราที่คั่วหอมๆไปเมื่อกี้นะคะ หอมมากๆเลยตอนนี้ คนให้เข้ากันค่ะทีนี้ โคเรโคเรทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะมาทำการปั่นเนื้อเค้กกันค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ลงไปสิคะลูก ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ที่หนิงลืมขอใส่ผงน้ำตาลกลิ่นวานิลาลงไปด้วยสักซองหนึ่งนะคะ ที่เมืองไทยก็ใช้แบบน้ำแบบก้านก็ได้นะคะ ปั่นให้เข้ากันค่ะ ได้แบบนี้แล้วใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ไข่ไก่ที่เยอรมันมีสองสีนะคะ เปลือกจะมีสีน้ำตาล แล้วก็สีขาวด้วยนะ ปั่นต่อไปค่ะ เนยน้ำตาลไข่ไก่เข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่แป้ง ของเราลงไปค่ะ ตามด้วยผงฟูนะคะ นั้น ก่อนที่จะปั่น คนสักนิดนึงนะคะ ให้ยุบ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 มันจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ แล้วก็ปั่น ได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีหนึ่งขอใช้มือนะ ทีหนึ่งล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการนวด ให้ส่วนผสมของเนื้อเค้กเข้ากันดีนะ นะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี้จะทาเนยก่อนเนาะ ให้แบบ ไม่ติดนะคะ อืม แป้งของเราที่นวดไว้นะคะหนึ่งจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งจะเป็นฐาน อีกส่วนหนึ่งจะเป็นข้างบนนะคะ เป็นหน้าเค้กเนาะ ส่วนข้างล่างจะเยอะหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ในส่วนหน้าเค้กนะคะทุกคน ทำในส่วนของ ฐานก่อนนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลย กระจายจากตรงกลางออกไปด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วตุ๊กๆนะคะ ส่วนของ หลังด้านหลังนิ้วก็ดัน ดันขึ้นไปด้านขอบ นี่นะคะ ได้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ เนื้อเค้กมะม่วงของเราลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วเลย พักส่วนนี้ไว้ เราจะมาทำอีกส่วนหนึ่งของเค้กกันค่ะทุกคน ชืบ โรยแป้งนวลกันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เมื่อกี้นะคะ กลิ้ง ให้เป็นแบนสักนิดหนึ่ง กลิ้งให้เป็นมุมกลมนะคะ เอา <laughs> เราจะวิ่งหนีกล้องไปไหนล่ะลูก เอาเป็นกลมๆนะคะ อืม กะความกว้างก็คือ เท่าประมาณของฐานฟอร์มเรานะ วาง ที่เลยเลยขอบมาเราเอาออกได้นะคะ สามารถเอาออกได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาประติดประต่อกัน ทีหลัง พอเรียงแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนที่คั่นเนี่ยตรงเนี้ย เราจะเอามาสลับ สลับสับวาง <laughs> ยากไปอีก นี่ ส่วนนี้ทับส่วนนี้ ส่วนนี้ก็ทับส่วนนี้ นี่ไปอย่างนี้ นี่ ชึบแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันแบบเมื่อกี้นะคะ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวหน้าเค้กก็จะประติดประต่อกันขยายนะคะ หลังจากนี้นะทุกคน มันอาจจะไม่สวยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ตีไข่นะคะ ตีไข่ไก่ ทาลงไปโอเคค่ะ นำเข้าไปอบนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ นี่ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ยี่สิบห้า นาทีนะคะ หนึ่งว่าหนึ่ง เอาแค่นี้แหละพอละ ใช้ได้แล้วค่ะทุกคน เตาหนึ่งมันร้อนมากเลยนะ เอาออกจากเตาแล้วค่ะทุกคนดู น่าทานมากๆเลย โอ้โหหอมมากๆเลยเค้กมะม่วงของเรา รอให้เย็นตัวนะคะ เดี๋ยวเนื้อเค้กจะกรุบกรุบกรอบกรอบแล้วก็เซตตัวได้ดีนะคะ เราค่อยมาหั่นชิมกันค่ะ อุ้ยหอมมากเลย สามีสุดที่รัก มาแล้วค่ะทุกคน จะหั่น มาค่ะ โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลยอือหือ ดูค่ะ น่ามัมมากๆเลย เสิร์ฟใส่จาน ชุบ อือหือ บีบวิปครีมนะ อร่อยเลย ตักมาแล้ว อร่อยมากครับ
Gut.
อร่อย
อร่อยมาก
ค่ะ <laughs> Guten Appetit
ครับ อืม
อืม